มีกระดิ่งเลยนะ กินอย่างนี้แบบ perfect เลย ไปฮะ lobster roll ออกมาไม่ทันอะไรละลายแล้ว ว้า โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานไปกินร้าน lobster ของเราก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดู เจอกันฮะ ถึงแล้วจ้ะร้าน Luke's Lobster ครับผม ก็ มาถึงกันจนได้ ด้วยจักรยานคู่ใจของเรา ขี่ไปก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่นะ ฮัลโหล
Is that for here or to go?
That are for you. Yeah, but it's outside.
Outside?
Yeah.
Anything else?
อ่าแล้วจ้า lobster roll ของเรา อ่ะ ราคาเท่าไหร่20 28มั้ง8เหรียญ แต่ว่า เราก็มีมากับชิป แล้วก็มากับโค้ก ก็ โอเคนะ ไม่รู้โอเคหรือเปล่า โอเคแหละ32เหรียญแบบนี้แล้วกัน โอเค ไปฮะ lobster roll ดูลูก อืม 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 เด็ด lobster คือสดมากอะ สดจริง แล้วเนยนี่คือแบบว่า เจ้มจนอะเนยนี่แบบทำให้แบบเนื้อ lobster มันแบบมันเด็ดขึ้นมาอีกอะ นี่ไม่ได้อวยนะ ด้วยกับ แล้วชิ้นเนื้อชิ้นอะ lobster คือเนื้อแบบเยอะมากเว้ย นี่ เนื้อดูขนาดยอนไม่ได้เล่นๆนะครับ ตัวขนมปังก็แบบขนมปังมันก็แบบ หน้ามากำลังดีอะ นิวยอร์กชีวิตดีๆที่ลงตัว เอาเป็นว่ามากันนะครับผม มาลองกิน มาลองกินถึงแล้วถ้ามีโอกาสจะลองมากินกัน อร่อย confirm เด็ดว่ะ อาหารทะเลไม่มีอะไรมาก ให้ มันสดคือจบ Raspberry Strawberry ได้มาแล้วไอติม ออกมาไม่ทันอะไรละลายแล้ว อย่าได้ใจจ้ะ แต่มันละลายเร็วจังนะ ไม่ทันอะไรเลยอ่ะ เดินยังไม่ถึงไหนเลยจ้ะ ดูดิ ยังไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวหมดแล้วนะ นึกก่อนไม่ไหวแล้วละลายแล้ว เตัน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  ลูกอย่างนี้ปั่นตั้งนานแล้วเนี่ย เดินให้เมื่อยตั้งนาน ไป ลองกัน เทียบกับร้านแรกที่ร้านไหนอะไรกัน
You want your bagel toasted?
Yes, please. Smoked salmon เอาละฮะท่านผู้ชม นาทีแห่งความระทึก ว้า มีครีมชีส นี่เป็นครีมชีส ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็เอาแบบนี้บอกเขาว่าเอาแบบนี้ครีมชีส smoked salmon นะฮะแล้วก็มีหอมมะเขือเทศ ร้านนี้ดูดีกว่าร้านที่แล้วนิดนึง ล้นเลยอ่ะ ครีมชีสคือโคตรอร่อยอ่ะ เป็นป่าอะไรของเขา อร่อยจัด นิวยอร์กครั้งนี้ได้ร้านเบเกิลมา2ร้าน ก็ขอให้ร้านนี้เป็นที่หนึ่งแล้วกัน แต่ร้านแรกก็อร่อยเลยนะ ขนมปังอ่ะ มันมีไอ้พวกเนี้ยแล้วมันแบบมันไปอบนานกว่าแล้วมันดีอ่ะ แซลมอนคือแบบ ไม่เค็มแล้วแบบเนียนมากอ่ะ อาจจะเป็นเพราะครีมชีสที่นี่ด้วย ครีมชีสเขาอร่อย ได้แล้วร้านเด็ดเบเกิล นิวยอร์ก ทำขึ้นเบเกิลนะฮะอยู่ตรง ถนน2ไปกับถนน11ใครมีโอกาสมาลองนะฮะ ไปแล้วแบตจะหมดบ๊ายบาย โอ้โห แล้วเราก็เขากำลังทำอยู่เลยเราต้องว่าร้านนี้ไม่เปิด original ฮาลาลตอนนี้ โอ้โห ลายยาวถึงนู้นแล้วจ้า ไอเราก็นั่งรอโหดีนะ ไม่นั่งนานไปกว่านี้ เครื่องก็จะออกแล้ว เดี๋ยวต้องบินตอน3 ทุ่มนะฮะ นั่นมันจะแถวสุดบล็อกไปเลยจ้ะ ไปให้สุด ถนน 49 ตัดถนน 6 ยาวมาถึงถนน 48 อัปเดตแล้วตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมง ลายยังอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ร้านก็ยังไปเรื่อยๆของเขา โอเคฮะ มาแล้วฮะ รีวิวกันสดๆ ร้อนๆ กับ original ฮาลาลนะครับผม อาเดลเนี่ยอาเดล famous เนี่ย ต่อแถวเปิด6 โมงนะ ต้องบอกเลยเปิด6 โมง แต่ว่ามาต่อแถวเร็วๆนะ เราสั่งมาเป็นแบบ spicy มี เนื้อแล้วก็มีน่าจะเป็นไก่ ลองกัน ไก่ก่อนแล้วกันนะ ติดดินมากเลยนะนี่คือนั่งแบบ เห็นสภาพมากอ่ะดูสภาพ <laughs> กินอาหาร street มันก็ต้องแบบ street นะ แต่อร่อยมาก เราสั่งแบบเผ็ดมา spicy แบบเผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดแต่กลัวมันจะเลี่ยน ส่วนนี้เป็นเนื้อนะฮะ เนื้อได้เป็นเนื้อนะฮะ สไลด์มาเมื่อกี้ เนื้ออร่อยกว่า นุ่มเลยอ่ะ ไม่ได้เวอร์นะ เรา อันไหนอร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยเราก็บอกไม่อร่อยนะ นี่ข้าว เป็นข้าวสีแดง เมื่อวานไปซื้อมา ตามถนนเนี่ยแหละตามท้องถนนเนี่ยนะฮะ ได้ข้าวสีเหลืองมา แต่ว่า ไม่ได้จริงไก่เมื่อวานก็ไม่ได้ กินไม่หมดอ่ะเอาไหมเมื่อวานกินไม่หมด ถ้าที่มันเป็นร่มสีเหลืองสีน้ำเงินน่ะ มาเก็บเงินมาซื้อตรงนี้ดีกว่า13 เหรียญโคตรคุ้ม ข้าวดีกว่าเมื่อวานเยอะ เยอะมากเยอะมาก แถมมีแป้งมาด้วยนะครับ กินอย่างนี้แบบ perfect เลย ถ้าใครมานะ ก็แนะนำว่า ให้มาต่อแถวประมาณสัก5 โมง5 โมงครึ่งเพราะว่า ไลน์มันเริ่มตั้งแต่6 โมงอ่ะร้านเปิด6 โมง แต่ไลน์มันมาตั้งแต่5 โมงครึ่งละ อยู่ตรงถนน49ตัดกับถนน6นะฮะ อย่าไปมั่วเด้อ อย่าไปผิดร้านมาเดี๋ยวได้เหมือนเมื่อวาน สั่งแบบ combo spicy เท่านี้คือจบ อร่อย ไปกินตามมากิน